สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งนะครับว่าเขียงที่ตำหนิกับเขียงที่บ่ตำหนิเนี่ยในของรอบนี้นะครับของรอบนี้เนาะพี่น้องของรอบนี้ ว่ามันแตกต่างกันบ่นะครับเอาสั้นๆเนาะพี่น้องเอามาเบิ่ง มาเบิ่งกันครับเป็นหยังผมจังได้ว่าเขาเจ้าตัดเกรดตามอารมณ์นะครับพี่น้อง มาเบิ่งยกตัวอย่างเช่นไม้มะขามลูกนี้นะครับอันนี้เนาะเป็นเขียงดีนะครับพี่น้องสำหรับรอบนี้นะครับอ่าต่อใบต่อไปนี่เป็นเขียงตำหนิสำหรับรอบนี้นะครับพี่น้องราคาบ่คือกันนะครับบางครั้งนี่ลูกนี้นะครับบางรอบนะครับเป็นเขียงดีเด้อพี่น้องนะครับอันนี้แหละคือความบ่แน่นอนนะครับอันนี้บางครั้งก็เป็นอาจจะเป็นตำหนิก็ได้อาจจะเป็นดีก็ได้แล้วแต่นะครับพี่น้องอันนี้คือบอกว่าถืออีหลีนะครับนี่มันเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องเวลาเขาไปซื้อให้ให้พี่น้องครับพยายามเข้าใจไว้โลดครับท่านผู้ชมพยายามเข้าใจไว้เลยว่าเออเพิ่นบ่สามารถกำหนดราคาเอาเองได้นะครับเขียงนะครับทุกชนิดเลยนะครับอ่าเขียงในลักษณะแบบนี้มาจากโรงงานทั้งนั้นเด้อพี่น้องนะครับไม่มีใครสามารถทำเองได้นะครับผ่านการแปรรูปจากโรงงานเท่านั้นเด้อพี่น้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับผม